มาดูวิธีการขัน ฝาเครื่องนะครับ ฝาเครื่องเนี่ยเราต้องขันแบบ ฝั่งตรงข้ามมุมทะแยง ตามหลักการนะครับ แต่ว่า ทุกคนก็น่าจะรู้ แต่ว่าการขันที่ถูกต้องเนี่ย ตามทฤษฎี แนวตรงข้ามมันคือแนวอันนี้ตัวนี้แล้วก็มานี่ แล้วก็กลับมาตัวนี้แล้วก็มานี่ ตัวนี้แล้วก็มานี่ แบบนี้ คราวนี้ เมื่อเราขันแข็งแล้วนะครับ เราต้องการ ความตึงของตัวน็อตเนี่ย เท่ากัน แล้วก็ไม่ทำให้น็อตขาด หรือเกลียวหวาน ก็คือวิธีการจับประแจ ถ้าในร้านใหญ่ๆเนี่ยก็ใช้ประแจทอกหรือว่า ความชำนาญของช่าง แต่เราเนี่ย เป็นเกษตรกรจะซ่อมด้วยตนเองเนี่ยต้องใช้ความรู้สึก ในการขัน อย่างแรกก็คือจับประแจแค่ครึ่งตัว ความยาวของด้ามประแจเนี่ยจับแค่ครึ่งเดียว ครึ่งเดียวแล้วก็ขันให้เต็มแรงเลยถ้าเราจับตรงนี้เราจะมีแรงขันที่เยอะทำให้น็อตเกลียวหวานได้ จับเท่ากันครึ่งตัวใช้หัวมือชน หัวประแจแล้วก็ขัน ตัวแรก ตัวที่สอง ตัวที่สาม เท่ากันนะครับ ตัวที่สี่ ตัวที่หก แล้วขันทวนกลับ ตัวที่ ยังไม่แน่นพอสมควรเนี่ยจับประแจสั้นแบบนี้ มันจะยังเลื่อนได้แต่ตัวไหนที่แข็งแล้วเนี่ยมันจะเลื่อนไม่ได้ เห็นไหม แค่นี้เรียบร้อย ครบทุกตัว หนึ่งปั๊บ ต่อไปก็เป็น ซีลตัวนี้ครับ จะเป็นต้องเปลี่ยนใหม่เพราะว่า เครื่องส่วนนี้จะประกอบกับอุปกรณ์ ตัวพ่วงอื่นๆสำหรับเครื่องนี้ใช้เป็นเครื่อง เรือหางยาว คราวนี้เรือหางยาวมันก็จะมีน้ำ ดึงขึ้นมาจากเพลาแกนเข้าไปในเครื่องได้ฉะนั้นซีลนี้ถ้าถอดแล้วควรเปลี่ยนใหม่ โอเคครับ